ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเล่นนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Keyless นะครับผมติดตั้งใน Isuzu Dmax นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับวันนี้ลูกค้าอัปเกรดเป็นหน้าจอ LCD นะครับผม อ่าหน้าตาสวยงามนะครับผม อันนี้ทางขวามือคือหน้าจอ LCD นะซ้ายมือคือรีโมทตรงรุ่นนะครับผม ครับเรามาดูฟังก์ชันเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกรถรถล็อกนะครับผมตอนนี้เราจะเดินเข้าหารถนะครับผม รถจะคลายล็อกนะครับผมสังเกตจากหูกระจกนะครับผม เดินออกนอกรถนะครับผมรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผม สังเกตจากตัวหูพับนะครับผม นะครับรถได้ทำการล็อกแล้วนะครับผม อ่าต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผมกดสั่งสตาร์ทครับผม รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตจากเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ตัวแสงไฟนะครับผมนะครับแสงไฟ daylight นะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะดับจากรีโมทนะครับผมกดดับครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผมสังเกตจากเครื่องยนต์นะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม กดครั้งที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นไฟ เอ ที ซี นะครับผม นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม จะเป็นไฟ on นะครับผมหน้าปัดทำงานนะครับผม นะครับกดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม จะเป็นการดับนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดวิธีการสตาร์ทนะครับผมเหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทครับผม อ่ารถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม ครับวิธีการดับครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้รีโมทนะครับในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราสามารถกดรีโมทได้นะครับตอนรถสตาร์ทอยู่ เราสามารถกดรีโมทตอนรถสตาร์ทอยู่ได้นะครับผม สังเกตจากตัวเซนเซอร์ล็อกรถนะครับผมกดล็อกครับ นะครับ กดคลายล็อกครับผม อ่ารถสตาร์ทอยู่นะครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผม นะครับ เรามาดูตัว LCD มั้งครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อก นะครับกดล็อกครับกดคลายล็อก นะครับผม ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากครับผมสำหรับเอ่อมีผู้โดยสารด้วยแล้วเราสามารถลงมาทำธุระได้นะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันรักษาความปลอดภัยนะครับผมนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม นะครับสังเกตจากตัวกรนะครับผมเกิดการงัดแงะหรือเปิดประตูโดยไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เราสามารถเปิดได้นะครับผมเรามาดูที่ปุ่มสตาร์ทครับผม กดแล้วไฟไม่จ่ายนะครับผมนะครับ ไฟไม่จ่ายเลยนะครับผมเหยียบเบรกนะครับผม นะครับก็ไม่จ่ายนะครับผม นะครับ ไซเรนจะทำงานด้วยซ้ำเลยนะครับผม วิธีที่จะสตาร์ทได้นะครับผม นะครับ เรากดคลายล็อกครับผม อ่ากดคลายล็อกปุ๊บเราสามารถสตาร์ทได้นะครับผม กดปุ่มครับ นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม อ่าปลอดภัยมากๆครับผม